รถคันนี้ปี 2016 ครับ ขายเพียง 219,000 ใครสนใจนะครับ ตามไปดูคลิปกันกับเจ้า Suzuki Swift นะครับ 1.25 GL ปี 2016 นะครับ ย้ำว่าปี 2016 เลขไมล์ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าคันนี้จะสวยสดขนาดไหน รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ สวยแบบนี้แบบเดิมๆ ไปครับ รถเราเนี่ยเพิ่งซื้อมาได้ 3 วันนะครับ ซื้อมาเสร็จสปาขายเลยนะครับ เพราะว่ารถสวยมากเจ้าของดูแลดีมากๆ ดูดอกยางด้วย ยางอย่างเดียวก็เป็นหมื่นแล้วสำหรับไซส์นี้นะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ไฟหน้าเดิมจากโรงงานสวยใสลูกค้าเก็บสีมาแล้วมีสเกิร์ตชุดแต่งมาให้รอบคัน ฝากระโปรงมีรอยหินดีดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมถือว่ารับได้ ถือว่ารับได้ใช้คำว่ารับได้ ไฟหน้าเดิมจากโรงงานสวยหมดสเกิร์ตนี่ คิ้วยางอย่างที่บอกครับเนี่ยการติดตั้งจากโรงงานอาจจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคุณเอาไปให้พวกร้านติดตั้งบางทีเขาแดบซิลิโคนแล้วมันไม่สวย นี่ติดตั้งโรงงานมันจะเป็นแบบนี้นะครับ กระจกข้างไม่มีไฟเลี้ยวนะ แล้วก็มีไฟที่แก้มาให้นะครับ ยางมิชลิน4เส้นเลยนะครับ สเกิร์ตข้าง มาพร้อมนะครับ มือจับนะครับ มีครอบมาให้ แต่มีปุ่มกดเพราะว่าเป็น push start นะ ก็ถ้าแบตหมดก็ใช้ตัวกุญแจไขได้นะครับ ตัวนี้ถือว่ายังเอามาช่วยหน่อยบางรุ่นไม่มีเลย ไม่มีกุญแจให้เสียบด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ด้านหลังสเกิร์ตนะครับ ท่อคู่ มีไฟทับทิมกลางมาให้ด้วยขออนุญาตดูก่อนว่าท่อจริงหรือท่อหลอก ท่อหลอกนะครับเพราะท่อจริงอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะครับ อันนี้เป็นปลายท่อหลอกที่มากับชุดสเกิร์ตนะ ก็ข้อดีคือไม่ต้องเป็น maintenance นะครับ ท่อพักมันอยู่ข้างในอยู่แล้วนะ ปุ่มด้านหลังเนี่ยฝาท้ายเนี่ยสมมติรถมันล็อกอยู่เดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้มันล็อกอยู่ มีปุ่มกดเปิดล็อกที่ด้านท้ายให้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือล็อกปลดล็อกนะครับ ถ้ารถล็อกอยู่เวลามาเนี่ยกดปลดล็อกทีนึงแล้วก็เปิดล็อกได้นะ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับตอนนี้ล็อกแล้วมีใบปัดน้ำฝนหลังมาให้ด้วยนะครับรถไซส์มินิน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ประหยัดน้ำมัน eco เขาเรียกว่า eco car คันนี้อัตราสิ้นเปลือง 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรเกียร์ Auto นะครับสำหรับใครที่พลาดกับเจ้า Suzuki s i e คันก่อนหน้านี้ไปนะครับบอกเลยว่าโทรศัพท์ระเบิดมากคันนี้ผมมาแล้วแพงกว่านิดเดียวเพราะว่าคันนี้ได้เกียร์ Auto นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในตัวในส่วนของโครงสร้างเนี่ยผมรับประกันให้ 100% นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อไป ฝั่งซ้ายก็ยังมีตัว keyless มาให้ด้วยนะครับเรากดเปิดได้เลย นะครับเดี๋ยวเราดูโครงสร้างกันหน่อยนี่ดึงให้ดูแน่นๆอย่างนี้เนี่ยชอบจริงๆ เดิมแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะ โครงสร้างนี่หายห่วงเลย แอบเห็นนิดๆว่าภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำตะเข็บแดงนะ อ๋อเวลากดเนี่ยถ้าเราจะเปิดทั้ง4บานเนี่ยต้องกด2ที อันนี้ล็อก กด2ทีถึงจะเปิดประตูหลังได้นะครับ ถ้ากดทีเดียวมันจะเปิดแค่บานคนขับกับคนนั่งนะเขาเหมือนเอาไว้ safe ให้กับผู้หญิงเวลาขึ้นรถอะไรเงี้ยเวลากดเปิดได้เดี๋ยวบางทีกลางคืนดึกๆเจอโจรปีนขึ้นรถนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ดึงดูได้เลย เดิมๆหมดสวยๆแบบนี้รถสวยๆหาได้ที่ JAP นะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็จะมีเรื่องของ นิพพานรถมือสองทาง YouTube Facebook ก็จะเป็น JAP Auto Car รถมือ2นะครับ Line ID ของเรา @JAP Auto Car นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ 0988269092 นะครับเดี๋ยวเราย้ำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ตะเข็บฝั่งนี้นะ เม็ดเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดเลย นะครับ ก็โครงสร้างสวยๆอันนี้ขอนิดนึงเราข้ามด้านหลังไป กลับมาด้านหลังหน่อย จริงๆเวลาลูกค้าเข้ามาดูอ่ะแล้วก็ดูคลิปเราแล้วขาดเหลือตรงไหนรู้สึกว่าอยากดูเพิ่มอ่ะ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย สามารถยกได้หรือถอดออกได้นะครับถ้ามันเกะกะหลายคนเนี่ยมันถอดไงเนี่ย อ๋อพับเบาะไปอ่ะเนี่ยมันดึงออกได้นะครับ ก็ถ้ามีไว้ก็เวลาใส่รองเท้าเนี่ยปิดฝามามันไม่มีกลิ่นรองเท้ากลิ่นกับข้าวนะครับก็ถ้าเกิดใคร มองว่าเกะกะก็เอาออกเลยเก็บของได้นะครับแล้วก็สวิตช์มันพับเบาะได้นะ พับไปแบบนี้เลยอึ๊บ ถ้าเราเอาอันนี้ออกก็จะดูโล่งๆนะครับ นี่อ่ะ เปิดท้ายมาก็จะเป็นแบบนี้ เรามาดูโครงสร้างกันหน่อยครับฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝั่งท้ายตรงนี้นะครับน็อตเดิมหมดทั้ง4ตัวเลยนะครับมันหมายความว่าฝาท้ายไม่เคยมีการแกะถอดซ่อมแต่อย่างใดอันนี้คือน็อตติดสปอยเลอร์หลังนะครับ ซับในต่างๆนี่เม็ดอยู่1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะเราดูฝั่งนี้ นับเลยต้องเท่ากัน 1 2 3 4 5 6 7 8หมายความว่าอะไรซับเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมด เรามาดูหลุมยางอะไหล่นิดนึงนี่เปิดมาตัวสวิฟไม่มียางอะไหล่นะครับก็จะเป็นชุดมาอย่างนี้เลยแต่ตัวนี้ปั๊มลมมันไม่อยู่แล้ว นะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ก็ถอดออกแล้วก็ไปซื้อยางอะไหล่มาใส่ทิ้งไว้ก็ได้ครับก็ดีซับในสีเดิมจากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือรับประกันว่าเดิมแน่นอน 100% อันนี้ฝั่งคนขับนะครับ โอ้โหแน่นอย่างนี้นี่ชอบจริง เม็ดเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับ ดูสิ โอ้โหซับในเดิมๆสติ๊กเกอร์ไม่เคยมีการพ่นสีทับแต่อย่างใด นะครับ ชอบจริงๆ ใครอยากได้เดิม อยากได้โครงสร้างเดิมๆคันนี้เลยนะครับอ่ะมาดูห้องเครื่องกันนิดนึงเปิดแล้ว ห้องเครื่องการที่มันเป็นเครื่อง 1,200เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะดูแบบโล่งๆหน่อยให้เราสามารถล้วงมือเข้าไปทำงานไปเก็บแกะนู่นนี่นั่นเนี่ยมันสะดวกกว่านะครับถ้าเกิดไปเจอรถที่เครื่องใหญ่ๆบางทีมันจะสนิทเลย ล้วงมืออะไรเข้าไปก็ไม่ได้ ดูปั๊มครับ mark ไม่เคยขยับเลยเห็นปะเนี่ยคือ mark เดินจากโรงงานเขาจะขีดกันเอาไว้ว่าแบบกันถอดกันอะไรเงี้ยเวลาถอดเขาจะรู้อันนี้ mark เดิมหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวยางแท่งเครื่องมีการ service มาหรือเปล่านะอ๋อยังเดิมอยู่ครับยังไม่เคยไขนะนี่ mark เดิมอยู่หมด คานหน้านะครับ น็อตไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียว นี่ เดิมๆเลยนะครับคานหน้าเดิมฝากระโปรง โอ้โห ไม่เคยแกะไม่เคยถอด แก้มเดิมทั้งคู่เลยนะครับย้ำว่าเดิมทั้งคู่เลยนะก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยครับว่าโครงสร้างคันนี้ 100% ออกจากศูนย์มาแบบไหนแบบนั้นเลยนะครับไม่เคยมีการถอดแกะซ่อมแต่อย่างใดเลยนะในส่วนของโครงสร้างในส่วนของภายนอกเราดูกันไปหมดละ ไปดูความสดกันภายในนิดนึงรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับ ภายในนะครับเป็นรถเล็กก็จริงแต่บอกเลยว่า ห้องโดยสารไม่เล็กนะครับ เบาะสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนี่แต่เป็นแบบโยกนะแล้วก็เอาลง มีแอร์แบ็กมาให้นะครับ1 2 จุดนะครับมีที่บังแดดพร้อมทุกอย่างโอ้นี่ไม่ใช่นะไม่เคยเปิดเลยแน่นตับเลย เลขไมล์ เป็น push start ด้วย 113,840 กิโลเมตรเดิมเลยนะครับ แอร์เป็นแอร์บิดวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ ในส่วนของหัวเกียร์นะครับมีปุ่มเขาเรียกว่า สมัยก่อนวัยรุ่นผมเรียกว่า overdrive เป็นปุ่ม overdrive แต่จริงๆมันคือโฮเกียร์นะครับก็เป็นการ drop เกียร์ลงมาเพื่อเอาไว้เร่งแซงได้ปลดเกียร์ว่างได้นะครับกดปุ่มตรงนี้แล้วก็ปลดเกียร์ว่างได้เวลาจอดรถขวางวางแก้วได้1ใบตรงนี้นะครับที่ประตูวางได้อีก2เป็น3ใบนะเบรกมือไม่รู้จะพูดอะไรเลยรถสดมากเบาะเป็นเบาะหนังนะครับกับด้ายสีแดงแบบนี้เลยถ้า insert เข้ามาดูชัดๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีความใหม่ มากๆจริงๆนะครับสำหรับด้านหน้านี่ headroom ผมบอกเลยว่าเหลือเยอะมาก เหลือเป็นคืบก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลยนะครับโอเค กระจกข้างว้ากระจกข้างพับไฟฟ้าด้วยนะครับนึกว่าไม่พับแล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้าได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็น push start ด้วย เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็กระจกข้างเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะครับ โอ้ครบจริงๆนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันหน่อยครับเปิดมาด้านหลังนะครับเมื่อกี้ผมนั่งใน touching ที่ผมรู้สึกว่าผมขับพอดีนะ อ่ะ นั่งข้างหลังก็จะรู้สึก legroom อาจจะเหลือเนี่ยน้อยนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวผนังด้านหลังเนี่ยนั่งแล้วมันจะสูงๆหน่อยเดี๋ยวผมลองปรับดูก่อนปุ๊บ คือถ้าเป็นผมอะเวลานั่งผมต้องเอาไอ้นี่ขึ้นเพราะว่าหัวไม่งั้นเบาะตรงนี้ช่วงนี้มันสั้นครับแต่ถ้าเกิดเป็น Swift เนี่ยนั่งก็ต้องเอาขึ้นมาหน่อยมันจะได้นั่งพอดี นะอย่าให้หายนะถ้าหายนี่คนตัวสูงนั่งลำบากเลยนะครับ แล้วก็แต่พอนั่งด้านหลัง headroom จะเหลือน้อยหน่อยจะเหลืออยู่แค่ประมาณฝ่ามือเดียว นะ ปรับเอนได้หรือเปล่าไม่น่าได้แล้ว ปุ๊บ อ่ะสุดแล้วก็คืออันนี้คือสุดแล้วจริงๆนะครับด้านหลังมีที่วางแก้วที่ประตูนะครับตรงกลางไม่มีนะครับนั่ง3คนได้ก็เป็นเด็กนั่งได้อีกคนนึง เหมาะกับคน ที่ จอดรถที่พื้นที่ที่จอดรถที่บ้านไม่มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับจอดได้ก็ผมมองว่าถ้าจะซื้อ Toyota Vios Toyota Yaris ผมมองว่า Suzuki Swift เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นรถที่ราคาถูกแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับอย่างคันนี้เนี่ยได้ความสดของมันมากๆเลยแล้วก็รถกี่ปีอะ8 ปีวิ่งแสนโลปีหนึ่งวิ่งหมื่นนิดๆเองนะก็ถือว่าน้อยมากจริงๆนะครับอ่ะความสดความใสเรามอบให้หมดแล้วภายนอกโครงสร้างเรามอบให้หมดแล้วไปดูราคาครับ Suzuki Swift ครับ 1.25 GL ปี 2016 คันนี้เนี่ยราคาพิเศษเลย 219,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 6 ปีอยู่ประมาณ 4,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับยังไงสอบถามข้อมูลนะครับ 0988269092 Line @SIJAP Autocar นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเรานิพพานรถมือสอง Facebook ของเรารถมือสอง JAP Autocar รถมือ2นะครับรับรองว่าคุณจะได้ติดตามรถดีๆสวยๆแบบนี้เผื่อคันไหนถูกใจติดต่อได้เลยรับประกันว่าถูกใจแน่นอนนะครับยังไงว่าวันนี้ขออนุญาตลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ